ในปีมะเส็ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กำลังจะมาถึงนี้ ร้านภูฟ้าได้ขอพระราชทานพระราชานุญาตให้นำภาพฝีพระหัตถ์งูตัวเล็กพร้อมพรพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งพระราชทานแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกคนนำมาพิมพ์ลงบัตรสคสเพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิตในปีมะเส็งงูเล็ก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีพรรคพลังประชารัฐกดดันให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ว่าต้องดูว่าจะยกเลิกเพื่ออะไรและถ้ายกเลิกแล้วความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจะเป็นอย่างไรต้องตกลงกันมันทำได้แต่ไม่ควรยกเลิกฝ่ายเดียวจะเกิดปัญหาระหว่างประเทศฉะนั้นจะต้องมีการคุยกันจึงขอเวลาเล็กน้อยที่จะต้องคุยกันผ่านการตั้งคณะกรรมการร่วมด้านเทคนิคหรือ เจ ที ซี ซึ่งได้แจ้งกับทางกัมพูชาแล้วว่าการตั้งคณะกรรมการดังกล่าวน่าจะเสร็จสิ้นประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนนี้เมื่อเวลาบ่ายโมงของวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้คุมตัวนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มพร้อมนางปฏิตาเบี้ยบังเกิดภรรยาขึ้นรถตู้จำนวนหนึ่งคันโดยมีตำรวจบกป.นำขบวนหนึ่งคันเพื่อไปทำการฝากขังศาลอาญารัชดาตามขั้นตอนทางกฎหมายทันทีที่เดินออกมาจากตัวอาคารประชาอารักษ์ทนายตั้มได้ยกมือไหว้กับกองทัพสื่อมวลชนและไม่ตอบคำถามสื่อในทุกประเด็นขณะที่ทนายเดชากิติวิทยานันท์ปฏิเสธไม่ได้เป็นทนายความให้กับทนายตั้มอ้างว่าฝีมือไม่ถึงแต่ยืนยันว่าเพื่อนทนายความไม่มีใครทิ้งทนายตั้มยังรักเหมือนเดิมยังคงเป็นทีมอเวนเจอร์ สำนักงานสถิติแห่งชาติเกาหลีใต้เปิดเผยว่าชายชาวเกาหลีใต้แต่งงานกับสตรีชาวต่างชาติเพิ่มขึ้นโดยสถิติเมื่อปีที่แล้วหรือ สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมามีจำนวน สองหมื่นสี่ร้อยสามสิบเอ็ด คู่เพิ่มขึ้นจากปี สองพันยี่สิบสอง ที่แต่งงานจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบแปด คู่หรือคิดเป็นอัตราที่เพิ่มขึ้นถึงร้อยละ สิบเจ็ดจุดสอง เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนหน้าและถือเป็นปีที่สองที่เพิ่มขึ้นติดต่อกันโดยสตรีต่างชาติที่ชายชาวเกาหลีใต้แต่งงานมากที่สุดเมื่อปีที่แล้วได้แก่สตรีชาวเวียดนามโดยมีสัดส่วนอยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้า รองลงมาสตรีชาวจีนจำนวนร้อยละ สิบเจ็ดจุดสี่ ส่วนสตรีชาวไทยอยู่ในลำดับที่สาม สัดส่วนร้อยละ เก้าจุดเก้า